สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่บ้านแม่เพชรค่ะ มาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมตัวได้เด็ดตัวได้ดีห้าน้อยเพิ่นก็บอก
ว่าเท่าไหร่
วันถูกก็ถูกตรงๆเลยเนาะค่ะ
ก็ได้ยินเนาะ
ไปฟังแม่เพชรนำกันเพิ่นสิได้ตัวใดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
สามสามสองเก้า หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ
นะคะ
กล่องนี้
อะไรสี่ศูนย์
อ่าสามสามสองเก้า
อะไรคะ
ยังไม่ได้อัดเลยเป็นกับวิตามินซีเนี่ยมันก็บำรุงผมด้วยนะ
ว่าไม่แดงเราสวยขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่
อืมก็กินนั่นแหละเจ๊แดงก็กินเม็ดฟู
กินอะไร
กินกาแฟ
ด้วย
กาแฟอันเจ้าเอาให้ค่อยนั่น
กาแฟเม็ดฟูเออแม่น
เจ้าให้ค่อยนั่น
แม่น
เอา
กินแล้วข้อยบ่เมื่อยหัวใจข้อยก็มีพลังตั่ว
อืม
อืม
อืมมีพลังทำงาน
ทำงานได้ปกติแข็งแรง
บ่เมื่อยแต่ก่อนข้อยสิแหบแหบเดะ
อืม
ข้อยก็ยังเอาของเจ้าอยู่
ไปไสก็แหบแหบกลางคืนก็แหบแหบอยู่หัวใจนั่นน่ะ
เอาของเจ้าอยู่ด้วยมัน
ยังได้เลขถึงว่า
เมื่อย
กินหมดแล้ว
จังหวัดแล้ว
เขาเอาเรียกก็ยังว่ามันบ่เขา
บอก
มันบ่เขามันเขา
คือเขาคักแข้งงวดนั่นไง
มันเขาแต่สามศูนย์อันสามศูนย์เป็นศูนย์สามบาทแปดหกเจ็ดแปดเจ็ดหกก็เป็นหกเจ็ด
อืม ค่ะ
เขาเออเขางวดนั่นล่ะ มึงเดี๋ยวก็จะลืม สองหกสามเจ็ดหกสามเจ็ด หก
ไป
สองศูนย์หนึ่งหก ศูนย์แปดสิบสอง
อืม
ไป
บาทกับเลขตัวเดียวหนึ่งเก้าศูนย์พ่อ
อืม
เพราะว่างวดก่อนมันก็เก่าอยู่ เอาสูตรนี้ก็เอาสูตรนี้
เอา
เอาสูตรนี้เห็นบ่
จ้า
ผู้หนึ่งล่ะมาทางนี้
นี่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 จ้าจ้าเจ้าเสือมาทางนี่
เอ้ยเอามันมันเถียกแล้วมันผีเฮานั่นน่ะ
เออเออเอาว่ามันมาจับไปพูด
เจ๊แดงก็บ่เบิ่งเบิ่งแล้ว
เจ๊แดงก็เออ
ย่างไปอีหยังเออเลยบ่
เพิ่นประกาศว่าดำดำเออแล้วพอดีใจที่ได้ลูกเคย
ตาบ่เห็นหง
โอ้
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ตาบ่เห็น
ย
นี่
หง
เอา
สองศูนย์หนึ่งหกศูนย์แปดหนึ่งสองแล้วก็เด็ดจุ่มมันแปดแปดหกเจ็ดนั่นเลยหนึ่งเก้าศูนย์นี่
อืม
นี่ล่างศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
เอองามอยู่
อันนี้กลับเด้นี่อันนี้กลับ
ตัวกลับมันติ
จ้ะอันนี้ตัวตรงนี่ อันว่างหันว่างหันมันมีศูนย์หนึ่งมันออกหนึ่งศูนย์สี่ตัวนี่มีศูนย์หนึ่งออก
อ๋อ อืม
อืม
หนึ่งศูนย์
หือ
มันมันออกศูนย์นี่เขาเลยเฮ็ดศูนย์นี่อืม
เลขอิหยังบ่มัก งวดนี้ก็ต่ำอีกบ่มักอีก
อันนี้ เอาบ่มักเจ้าก็อย่าซื้อ
ก็เออ
เออข่อยบ่ได้ว่าได้หรอกแต่เจ้ามาหาข่อยศูนย์แปดเจ้าก็ยังบ่ซื้อเนาะ
<laughs>
เนาะ
อืมบ่มักก็เจ้าก็แล้วแต่
แม่นอยู่
เอามาเกือบ
งวดนั้นเนาะศูนย์แปด
นี่นะอันอันปูพระตรงเพิ่นให้ไหมมันตรงกันกับของข่อย
พัน
งวดนี้บ่หรืองวดว่างหั้น
เด้อนี่ นี่เพิ่นให้เพิ่นให้ข่อยเขียนไว้แล้วพระตรงนี่เพิ่นให้มาแล้วนี่ข่อยเลยว่าเอามันคือตรงกับของ
นี่บ่
สงสัยแต่ว่าสิบหกมันตรงกันแต่สิบหก
อ๋อนี่บ่ของเจ้าสิบหก
งวดงวดงวดก่อนก็ตรงกันของของข่อยศูนย์หนึ่งของเพิ่นหนึ่งศูนย์
โอ
อื้ ม
อืมอืม
แม่นว่าอ๋อของเพิ่นสิบหกตัวนี้
เอองวดนี้ก็ตรงกันแต่ตัวเดียวนี่
อืม
อืม
อืม ของเพิ่นบ่นั่นสี่
เอา
เพิ่นแปดตัวนี่เพิ่นก็กลับคือกัน
เก้า อ๋ออันนี้ของเพิ่นกลับเนาะ
จ้านี่ของข่อยบ่กลับ
อันนี้ของข้อยบ่ทันเจ้าบ่ทันกลับ
เออของข่อยบ่กลับอืม
มากลับตัวพี่
พี่พี่นี่
เออกลับเอา
นี่แหละหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยเด็ดแปดสูตรแปดหกเจ็ดนั่นเออในหนึ่งเก้าศูนย์นี่
อ๋อ
อันนี้งวดก้อนมานี่
เก้าศูนย์เนาะ
อันใดก็อันนี้เลขพระโต้งงวดก้อนก็เขียนไว้ซื่อๆนี่ของเพิ่นให้หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สามแปดสามศูนย์พระโต้งน่ะ
นี่บ่ โอ้
ก็เขียนไว้
มันก็เลยเขาหนึ่ง
อ๋อ
เออ
ศูนย์หนึ่งของเจ้าเป็น
ตัวนี้เด้บัดนี้
เออ
ศูนย์หนึ่ง
ตัวนี้เด้
ของข่อยมันมีศูนย์หนึ่งกับของ
ตัวนี้ก็
งวดก่อนงวด
พระโต้งนั่นล่ะของปู
งวด
ก่อน
ปูพระโต้งเออ
ก่อนนี่ติ อ๋อเลขเพิ่นก็มี
ของข่อยสิเว้าสู่ฟังของข่อยมันมีศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าเออ
อืม
บาทขาขาขาล่างมีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งในล่างศูนย์ห้าล่างขาบนได้หกห้ากับอัน
อืม
หนึ่งหกหนึ่งสี่
หกเก้า
อืม
สี่โตสูตรนี่เออ
เก้าหกเก้าสี่
แต่มันก็ออกกลับหนึ่งศูนย์ล่าง
อ๋อนี่เลขแม่เพชรเนาะ
ล่างได้ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
สกาว
ค่ะ
อ่า
ว่าอันนี้งวดนี่
อันนี้คือสูตรของแม่เพชรเนาะ
ค่ะ
อืม
สูตรของแม่เพชรนี่
งวดวันที่สิบหกเมษายน
ค่ะสิบหกนี่ไม่เท่านี้ละนี่ครับกับครับ
เจ็ดสองศูนย์กับสิบหกบ่ เนาะ
ค่อยเด็ดนี่ค่อยเด็ดสองศูนย์เพราะว่าตอนค่อยถึกหลายๆเลขออกสามแปดปั๊บบวกสองได้สี่ศูนย์ล่างถือเลขออกมาสี่ศูนย์ล่าง
อืม
งามงามอยู่
นี่นี่ก็เลยเด็ดสองศูนย์วัน
ติดสองเขามาอยู่คนซื้ออยู่สองศูนย์งวดนี้
ศูนย์สองอืมอืมนี่แหละสองศูนย์กับหนึ่งหกนี่ก็เด็ด
หนึ่งศูนย์เนี่ยมาสองศูนย์
แต่ว่าให้ได้ซื้ออยู่
เออนี่แหละค่อยค่อยค่อยก็เลยเด็ดค่อยวงไว้นี่สองศูนย์กับสิบหก เลยวงไว้มันสิเขาเป๊ะบอ
แต่ว่าหนาปิดไปได้มาอยู่เขามักเลขติดสองอยู่แต่ว่าสิบสองก็งาม
สวยอยู่แม่นวะ
แต่ว่าก็
ศูนย์แปดหนึ่ง
มันก็บ่แน่ก็สิบมันยังออกเนาะ
โอ้
สิบสอง
ยก็ยังว่าผูกใส่ขากระเตะทิม
หลอนหลอน หลอนหลอนมาละเทีย
ห้าหกหกห้าซื้อหมดหกเก้าเก้าหกซื้อหมด
แม่น
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อหมดบ่ซื้อตั้งแต่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่น นั่นมันก็ช่วยตัว
เนาะ
เฮ้ยเลขเจ้าของก็ค่าสูตร
เลขมันบ่งามแต่ว่ามันออก
อืมเลข
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะสิบหลอนหลอนหลอนมาปีสิบปีละเทีย
มันมันเกิดขึ้นได้เมื่อ มันสิบละร้อนร้อนมากปีละเทียคือเข้าวานั่น
สิบปีเทียเศร้าปีเทียพู้นแหล้ว
เออ นั่นแหละ
แต่ว่าสองศูนย์นี่ออกดูอยู่เคยถึงน้ำมันอยู่ สองศูนย์น่ะ
สองศูนย์ศูนย์แปด
เคยถือแต่นั้น เคยถืออยู่เก้าศูนย์สองตอนฉันถือ
หนึ่งหกหนึ่งสอง
ถือถึงสองศูนย์นี่ศูนย์สองนี่แหละ
เคย เออเคยถืออยู่
เลขบ่คือหมู่เนาะ
เออ
เลขบ่คู่มือมันออก
แต่ว่าเลข
มันบ่คือหมู่
อันนี้เลขพาตรง
หนึ่งเก้าศูนย์เนาะเลขสามตัว
เจ้ามาเอาย่ำไหนบ่คือหมู่จักเถีย
เนาะ
แต่ว่าเลขอันสามตัวนี่เดีย
มันคือหมู่น่ะมันบ่ออก
อืม
เลขสามตัวนี่กันบ่เนี่ยหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียว
จ้าหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียว สูตรแปดหกเจ็ด
อืม
แล้วบ่จัดซุ่มสี่ตัวล็อกสี่ตัวใจบ่มันบ่เขาเลยเอาตัวเดียวนี่
อืม ค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียวแล้วเนาะเน้นเน้น
อืมอืมอืม
หนึ่งเก้า
สามตัวเนาะ
เอออืม
ศูนย์เก้า
แต่ว่านี่กับบนล่างได้
อืม
กลับนำ
อันนี้คือสองสูตรเนาะ
แต่ว่านี่เน้นกับสองศูนย์
สองสูตร
เอาแค่สองสูตรนี่นี่
เนาะ
อันนี้สูตรบังหันนี่กับสูตรที่แปดหกเจ็ดครับพ่อ
อืมพ่อเนาะแค่นี้ละจะได้บ่งง
อืมอืม มันบ่งงหลายสูตรหลายกัด
อืม แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แคบหน้าจอไว้รวดแม่เพชรนี่ มันคือตำหน้าตำหลังอยู่แต่
ตรงกันกับเลขพาตรงเนาะ
ขนาดเรียกเล่านั่นสูตรของมันได้ได้หกห้าได้หกห้ากับหกหนึ่งมันยัง
เอาสิบสี่สิบสี่บ่มี
อืม
เข่า
มีแต่สิบหกเนาะ
ของคนมีแต่สิบหกค่ะ
ของเพื่อนน่ะของพระโตงอ่ะ
กะจังว่าจังว่าตรงกันสิบหก
ของพระโตง ของพระโตงเออของข่อยบ่มีสิบสี่อืม
ตรงกันสิบหกนี่ นี่อ๋อ ก็เลขพาตุง
อืม
นี่ของพระตุงงวดตอนเนาะ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
ว่ามาเมื่อนี้ได้สองงานอย่างตัวนี้
หิ่งหิ่ง
เลขของแม่เพชรอันนี้ของพระตุงงวดก่อนเนาะ
เออของเออเออเออ
อันนี้งวดรุ่น
ข่อยเขียนไว้ให้เขาเจ้าเบิ่งนำแน่ข่อยก็บอกอยู่ดอกอืม
เออ สูตรซ่องน้อยคือแม่เพชรซ่องใหญ่คือของพระโต้งเนาะค่ะเนาะ
นี่เออ เออ เขาเจ้าส่งมาให้ข่อยก็ได้เขียนไว้เออก็บ่นั่นบ่แม่นเลข
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับคลิปมัน
ข่อยดอก ข่อยบ่ได้ว่าอันนั่นดอก
นี่เนาะ
อันนี้เลขแม่เพชร
เอาไว้พอกันไม่ไกลๆซึ่งมันเน้นจังว่าฟันธงแต่ว่ากันเน้นให้
เกิด เกิด เกิดเกิดมันออกมากะข่อยก็บ่ว่าเลขข่อยดอกข่อยก็ว่าเลขเพิ่น
เออก็บอกอยู่ว่าเลขพระโต้ง
ข่อยบ่ตู้ดอกอืม
อันนี้อันนี้สองศูนย์เน้นๆสองศูนย์กับหนึ่งหกเนาะ
มันตรงกันกับของเฮาคือของเพิ่นเนาะ
มันตรงคือคือหนึ่งหกงวด
ค่ะเนาะ
อืม
ก่อนมันตรงคือคือหนึ่งศูนย์
อืม
แต่ว่าเน้นๆเม็ดเดียวสองศูนย์เอาไปแล้ว
จ้ะ เน้นเลย
สองศูนย์สิบหกนั่นแหล้วมันตรงกับของพระโต้ง
เนาะเน้นสิบหกนี่แหละมักสิสองศูนย์หหนึ่งหกศูนย์แปดหนึ่งสองแล้วก็เด็ดซุ่มมันแปดแปดหกเจ็ดนั่นเลยหนึ่งเก้าศูนย์นี่
แม่น สิบหก อืม
อืม
นี่ล่างศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
เอองามอยู่
อันนี้กลับเด้นี่อันนี้กลับ
ตัวกลับมันติ
จ้ะอันนี้ตัวตรงนี่อันว่างหันว่างหันมันมีศูนย์หนึ่งมันออกหนึ่งศูนย์สี่ตัวนี่มีศูนย์หนึ่งออกหนึ่ง
อ๋อ อืม
อืม
ศูนย์
เฮ้ย
มันมันออกศูนย์นี่เขาเลยเฮ็ดสูตรนี่อืม
เลขอีหยังบ่มัก งวดนี้ก็ต่ำอีกบ่มักอีก
อันนี้ เอาบ่มักเจ้าก็อย่าซื้อ
ก็เออ
เออข่อยบ่ได้ว่าได้หรอกแต่เจ้ามาหาข่อยศูนย์แปดเจ้าก็ยังบ่ซื้อเนาะ
<laughs>
เนาะ
อืมบ่มักก็เจ้าก็แล้วแต่
แม่นอยู่
เอามาเกือบ
นอนนั่นเนอะศูนย์แปด
นี่นะอันอันปูพระตรงเพิ่นให้ไหมมันตรงกันกับของข่อย
พัน
งวดนี้บ่หรืองวดบ่หัน
เด้อนี่ นี่เพิ่นให้เพิ่นให้ข่อยเขียนไว้แล้วพระตรงนี่เพิ่นให้มาแล้วนี่ข่อยเลยว่าเอามันคือตรงกับของสงสัยแต่ว่าสิบหกมันตรงกันแต่สิบหก
นี่บ่ อ๋อนี่บ่ของเจ้าสิบหก
งวดงวดงวดก่อนก็ตรงกันของของข่อยศูนย์หนึ่งของเพิ่นหนึ่งศูนย์
อ๋อ
อืม
อืมอืม
แม่นว่าอ๋อของเพิ่นสิบหกตัวนี้
เอองวดนี้ก็ตรงกันแต่ตัวเดียวนี่
อืม
อืม
อืมของเพิ่นบ่นั่นสี่
เอา
เพิ่นแปดตัวนี่เพิ่นก็กลับคือกัน
เก้า อ๋ออันนี้ของเพิ่นกลับเนาะ
จ้านี่ของข่อยบ่กลับ
อันนี้ของข้อยบ่ทันเจ้าบ่ทันกลับ
เออของข่อยบ่กลับอืม
มากลับตัวพี่
พี่พี่นี่
เออกลับเอา
นี่ละหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยเด็ดแปดสูตรแปดหกเจ็ดนั่นเออในหนึ่งเก้าศูนย์นี่
อ๋อ
อันนี้งวดก้อนมานี่
หนึ่งเก้าศูนย์เนาะ
อันใดก็อันนี้เลขพระโต้งงวดก้อนก็เขียนไว้ซื่อๆนี่ของเพิ่นให้หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สามแปดสามศูนย์พระโต้งน่ะ
นี่บ่ โอ้
ก็เขียนไว้
มันก็เลยเขาหนึ่ง
อ๋อ
เออ
ศูนย์หนึ่งของเจ้ามันเป็น
ตัวนี้เด้บัดนี้
เออ
ศูนย์หนึ่ง
ตัวนี้เด้
ของข่อยมันมีศูนย์หนึ่งกับของ
ตัวนี้ก็
งวดก่อนงวด
พระโต้งนั่นล่ะของปู
งวด
ก่อน
ปูพระโต้งเออ
ก่อนนี่ติ อ๋อเลขเพิ่นก็มี
ของข่อยสิเว้าสู่ฟังของข่อยมันมีศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าเออ
อืม
บาทขาขาขาล่างมีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งในล่างศูนย์ห้าล่างขาบนได้หกห้ากับอัน
อืม
หนึ่งหกหนึ่งสี่
หกเก้า
อืม
สี่โตสูตรนี่เออ
เก้าหกเก้าสี่
แต่มันก็ออกกลับหนึ่งศูนย์ล่าง
อ๋อนี่เลขแม่เพชรนะ
ล่างได้ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
สกาว
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือสูตรของแม่เพชรเนาะ
ว่าอันนี้งวดนี้
อ่า
หนึ่ง
สูตรของแม่เพชรนี่
งวดวันที่สิบหกเมษา
อ่าสิบหกนี่ไม่เท่านี้ละนี่ครับกับกับ
เจ็ดสองศูนย์กับสิบหกบ่เนาะ
ค่อยเด็ดนี่ค่อยเด็ดสองศูนย์เพราะว่าตอนค่อยถึกหลายๆเลขออกสามแปดปั๊บบวกสองได้สี่ศูนย์ล่างเลขออกมาสี่ศูนย์ล่าง
อืม
งามงามอยู่
นี่นี่ก็เลยเด็ดสองศูนย์วัน
ตีสองเขามาอยู่คนซื้ออยู่
อ๋อ
ศูนย์สองอืมอืมนี่แหละสองศูนย์
สองศูนย์งวดนี้
หนึ่งศูนย์เนี่ย
กับหนึ่งหกนี่แหละ
แต่
มาสอง
ค่อยเด็ดนี่
ว่าให้ได้ซื้ออยู่
ศูนย์
เออนี่แหละค่อยค่อยค่อยก็เลยเด็ดค่อยวงไว้นี่สองศูนย์กับสิบหกนี่เลยวงไว้มันสิเขาเป๊ะบอ
แต่ว่าหนาปิดไปได้มาอยู่เขามักเลขตีสองอยู่แต่ว่าสิบสองก็งาม
สวยอยู่แม่นวะ
แต่ว่าก็
ศูนย์แปดหนึ่ง
มันก็บ่แน่ก็สิบมันยังออกเนาะ
โอ้
สิบสอง
ยก็ยังว่าผูกใส่ขากระเตะทิม
หลอนหลอน หลอนหลอนมาละเทีย
ห้าหกหกห้าซื้อหมดหกเก้าเก้าหกซื้อหมด
แม่น
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อหมดบ่ซื้อตั้งแต่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่นนั่นมันก็ช่วยตัว
เนาะ
เฮ้ยเลขเจ้าของคักๆสูตร
เลขมันบ่งามแต่ว่ามันออก
อืมเลข
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะสิบหลอนหลอนหลอนมาปีสิบปีละเทีย
มันมันเกิดขึ้นได้เมื่อ มันสิบละร้อนร้อนมาปีละเทียคือเข้าวานั่น
สิบปีเทียเศร้าปีเทียพู้นแหล้ว
เออนั่นแหละ
แต่ว่าสองศูนย์นี่ออกดูอยู่เคยถึงน้ำมันอยู่สองศูนย์น่ะ
สองศูนย์ศูนย์แปด
เคยถือแต่ เคยถืออยู่เก้าศูนย์สองตอนฉันถือ
หนึ่งหกหนึ่งสอง
ถือถึงสองศูนย์นี่ศูนย์สองนี่แหละ
เคย เออเคยถืออยู่
เลขบ่คือหมู่เนาะ
เออ
เลขบ่คู่มือมันออก
แต่ว่าเลข
มันบ่คือหมู่
อันนี้เลขพา
หนึ่งเก้าศูนย์เนาะ
เจ้า
โตง
เลขสามตัว
มาเอาย่ำไหนบ่คือหมู่จักเถีย
เนาะ
แต่ว่าเลขอันสามตัวนี่เดีย
มันคือหมู่น่ะมันบ่ออก
เลขสามตัวนี่กันบ่เนี่ยหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียว
จ้าหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียว สูตรแปดหกเจ็ด
อืม
แล้วบ่จัดซุ่มสี่ตัวล็อกสี่ตัวใจบ่มันบ่เขาเลยเอาตัวเดียวนี่
อืม ค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียวแล้วเนาะเน้นเน้น
อืมอืมอืม
หนึ่งเก้า
สามตัวเนาะ
เอออืม
ศูนย์เก้า
แต่ว่านี่กับบนล่างได้
อืม
กลับนำ
อันนี้คือสองสูตรเนาะ
แต่ว่านี่เน้นกับสองศูนย์
สองสูตร
เอาแค่สองสูตรนี่นี่
เนาะ
อันนี้สูตรบังหันนี่กับสูตรที่แปดหกเจ็ดครับพ่อ
อืมพ่อเนาะแค่นี้ละจะได้บ่งง
อืมอืม มันบ่งงหลายสูตรหลายกัด
อืม แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แคปหน้าจอไว้รวดแม่เพชรนี่ มันคือตำหน้าตำหลังอยู่แต่
ตรงกันกับเลขภาพตรงเนาะ
ขนาดเรียกเล่านั่นสูตรของมันได้ได้หกห้าได้หกห้ากับหกหนึ่งมันยัง
เอาสิบสี่สิบสี่บ่มี
อืม
เข้า
มีแต่สิบหกเนาะ
ของเพิ่นมีแต่สิบหกค่ะ
ของเพื่อนอ่ะของพระโตงอ่ะ
กะจังว่าจังว่าตรงกันสิบหก
ของพระโตง ของพระโตงเออของข่อยบ่มีสิบสี่อืม
ตรงกันสิบหกนี่ นี่อ๋อ ก็เลขภาพตรง
อืม
นี่ของพระตรงงวดตอนเนาะ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
ว่ามาเมื่อนี้ได้สองงานอย่างตัวนี้
<laughs>
เลขของแม่เพชรอันนี้ของพระตรงงวดก่อนเนาะ
เออของเออเออเออ
อันนี้งวดรุ่น
ข่อยเขียนไว้ให้เขาเจ้าเบิ่งนำแหน่ข่อยก็บอกอยู่ดอกอืม
อ่า สูตรซ่องน้อยคือแม่เพชรซ่องใหญ่คือของพระโต้งเนาะค่ะเนาะ
นี่เออ เออ เขาเจ้าส่งมาให้ข่อยก็ได้เขียนไว้เออ
เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอนี่คือหวยแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ
โอ้เปิดไฟก่อน
สองศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งสอง
อ่ะ
นี่คือตกกลับเนาะแปดศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คือสูตรที่สองหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
โตตัวตรงจักเทียเนี่ย เออจะเอาสองสูตรละใส่
อ่าขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกัน
นี่ละสูตรแปดหกเจ็ดตัวเดียวนี่
สูตรแปดหกเจ็ดหนาล่องซื้อ
อืม มันจะเข้าอยู่ว่างวันนี้
หนาล่องซื้อเบิ่งเนาะ
อ่า
อ่าอันนี้คือหวยแม่เพชรเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้
จ้า
อันนี้คือหวยพัดโต้งเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่เพชรเพิ่นเขียนไว้
นี่บ่หวยล่างวันนั้นสูตรนี่ได้หกหากับหกหนึ่งเลขออกมาหก
อืม
สนใจสั่งครีม
หากับหกหนึ่ง
หวยลาวล่ะเขาเจ้าถามหา
เออเออ
ศูนย์หก
ล่ะ
เออ
สองเก้าแปดสามหกหกเจ็ดหนึ่ง
มื้อนี้ข่อยเอาลงให้เขาเจ้าแล้ว
อืม
นี่ค่ะ ของพระโต้งเนาะค่ะ กับนี่ของแม่เพชรนะคะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้เนาะเพื่อนเข้ากันค่ะ
อืม อืมอืมอืม ของข่อยก็มีแค่สิบหก
เข้ากันตัวใดมักตัวใดก็ซื้อเลยค่ะ
หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งสองแปดศูนย์
อืม จัดตัวนี้แล้วมันตรงกันเนาะจะว่าบ่
อืม
เอาท่านผู้ชมผู้ใดสิสั่งซื้อกาแฟ
เต็ม
รส
เออเออ
โปรโปรมีพันซีนะคะมี night cream day cream พร้อมสบู่พร้อมกาแฟหนึ่งในราคาพันสี่ร้อยบาทค่ะ
เจ๊แดงเนี่ยเขามาปากข่อยในเด้อขี้มหน้าขาวมาปากข่อยนะ
เลขหัวฮะ ข่อยลืมเจ้าก็สั่งเลยเด้นะข่อยกันลืมสุเที่ยวอืม
อืม เจ้ามาปากข่อยเนี่ย <laughs> ข่อยใส่ข่อยใส่นุ่นเจ้าเนี่ย
แม่น มื้อหนึงข่อยมาบ่พอเจ้า
เจ้ารวยนะ เจ้ารวยนะ
โอ้ยมาฝากอืม
อืม
พอได้อยากได้กินยังว่ารวยเถอะ
พอดีไปมื้ออื่นเก่าแท้แหม
อืม
ซื้อแถมแถมกาแฟพร้อม
<laughs> ซื้อแถมกาแฟ
แม่นกันเองแถมกาแฟ
เท่าไรสุรพันธ์บอก
พันสี่
ป้า
ลดราคาให้เราเนี่ย
แถมกาแฟ เอาก็สิลดให้อยู่
ข่อยคือบ่มีเงินเลย ข่อยคือบ่มีเงิน
ลดให้อยู่
เดี๋ยวนี้ข่อยจนจน
อ้าว
<laughs> ข่อยจน
ไปโลดมื้ออื่นทั้งแจกทั้งแถม
เอาสิไปเมื่อไรกันเนี่ย
วันที่เจ็ดที่แปด
มื้อ
วันที่แปด
วันที่แปดที่
วันที่แปด
มื้อไปงานบ่เด้อ
แปดที่แปดจ้า
เออที่แปด
บ่ฮอดมื้องานก็
จ้าเนาะ
จังไป
บ่ไปเด้อ
อืม
แม่นอยู่
แม่นบ่ล่ะ
กินแล้วหัวใจดี หัวใจข่อยบ่เมื่อยบ่ล้าจักเที่ย
มีหยังแน่ล่ะกับแกมีก้อยลาบ
นะคะ
บ่มีบ่มี
ก้อยบ่
เบาหวานก็กินได้
บ่มีหยัง
มีหยังที่ต้องกินบ่
ความดันก็กินได้
มีแต่ตัวกินอย่างเดียว
โอ้
เอาท่านผู้ชม
เบียร์เราก็บ่มีเด้
อ้าว
พิจารณาหวยแม่เพชร
บ่ใส่ซอง
เบียร์เราก็บ่มีเด้
บ่มีเด้อเบียร์เรา
บ่ใส่ซองเด้อบ่ได้เงินซองฉันเด้อกันบ่มีเบียร์
เอาสิกินเหล้ากินเบียร์จังไปหมองงานเที่ยเดียวไปหมอลำเที่ยเดียว
ต้องไปซื้อ หน้าห้าน
มองใด
หน้าห้านเที่ยเดียวจังสิ
หน้าห้าน
ยังมื้อแลง
ยกมาให้ อืม
เอ้า
โน่แรงจัง
ไปจังสิยกมา
เอ้า
ได๋สามสี่โมงนี่ล่ะ
ยามเว้นนี่แล้วบ่แม่นยามแลงนี่
อ๋อ
กลางเว้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
กินข้าวแล้วก็ไปหน้าห้าน
แต่ว่า คือให้กินแล้วอยู่นี่แต่ว่าคันหมอลำเนี่ยไผไผอยู่ส่วนหมอลำเนี่ยเขาจังสิยกเป็นลังมาให้จะกิน
โอ
เดือนจะกาว
ไปโลดจั
้
คุย
งสิบลังโลดจังสินะ
คุยกันกับแม่เพชรค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
เอา
อืม
สิสิลำเวลาเท่าใด
คอยสิ
เอ้าบ่ได้อันนั้นเนาะ
นี่
เอา
สิลำ
เพิ่นโซเรื่อง
แห่แล้วยามใดขึ้นหมอลำยามนั้น
เจ้แดง เดือนจะกาวจ้างหมอลำมาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้
โอ
แห่แล้ว
้
ชมเนาะ
ยามใดผูกแขนแล้ว
มาลำกันอยู่บ้านอันนั้นล่ะติ
อยู่หั่นล่ะคือแบบคือแบบว่าให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวมันเสร็จพิธีเรียบร้อยจังขึ้น
ฟ้าสุดา สุดา เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันหวยแม่เพชรเนาะค่ะก็ให้ไปแล้ว
โอ้ยอย่าฟ้าวเมียเด้ออย่าฟ้าวเมียเด้อ เออ เออ
มาเว้าเรื่องครีมมา มาขายครีมขายกาแฟ เนาะ
มันได้
ตากินข้าวแลงนำแม่เพชรเด้อนี่ล่ะ
โทรศัพท์ข่อยไหม
โอ้ย
ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
นี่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 กินก็กินนี่บ่อึดบ่อยากอืม
เออ บ่โอ
แต่มันบ่อึดบ่เคยอึดจักเที่ย
้ เอารวยๆงวดนี้
อืม
เพิ่นว่าหนึ่ง
เลขสายทหารก็บ่ทันมาเด้อค่ะ
พอเปียลูกชาย
คำเพิ่นเออคำเพิ่นว่า
ลูกชายเธอ
เลขสายทหารน่ะมา
เออ
คำเพิ่นว่าหนึ่งศูนย์แปดใครอยู่
มาหาเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ว่าสายเจ๊แดงน่ะบ่ทันได้มาเลขสายทหารน่ะมาแล้วหา
รับสายดอลลาร์แล้วเพิ่นสิเอาเต้นนี่
เออ
บ้านลาดบ่บ่ไปเอาเต็น
อืมให้เขาเต้น
อืม เอาท่านผู้ชม
โอ้ยสิไป
เขาจะกลางมาแรงเนี่ย
หาใส่สุดสุดแบบใดน้อเสีย
ไอ้
ใส่สูทงามๆนี่
สวยๆ
สายทหารอยู่ในกลุ่มน่ะว่าเขาว่างเขามามา
โอ้ยฉันบ่มีสุดดอกฉันบ่
หาหาเออ
หา
อืม
เขาต้องบอกว่าสิคอยพูดอันนั้นแล้ว
มาหาแต่ว่า บ่แต่ว่าแต่ว่าสายของแม่มันบ่แม่นสายของแม่เลยบ่มั่นใจ
มันยากกับสุดนี่ฉันบ่นั่นดอก
แต่ว่าก็มาหาไว้
เลยบ่มั่นใจก็รอรอเบิ่งก่อนว่าสายของแม่สิมาตัวเดียวกันบ่เพราะว่าการทำทำนั่นมันบ่คือกันกับอันเก่าแหม
อืม
การทำโปรไฟล์มันนั่นน่ะบ่คือ
มันอยู่ไสล่ะมาหาแน่น แน่นอยู่ไสอยู่
มีเฮียนเพิ่นเหรอมั้ง
เอาท่านผู้ชมเนาะ
โอ้เดี๋ยวเอาบ่ได้อยู่นำกันนี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตามให้ค่ะคันได้มาแล้วก็คือได้โลดเนาะสายทหารแต่ว่า
บ่บ่ มาอยู่บ้านเพิ่นสองสามมื้อตัวสิไปจั่งใด
เลขด่วนสายเจ๊แดงอือ
อืม
สิบ่บ่ว่าสายทหารมันสิเสียชื่อเพิ่นเลขด่วนสายเจ๊แดงว่านะเออ
อืม
เลขลับเลขด่วนสายเจ๊แดงเนาะค่ะเพิ่นบ่ให้ขึ้นชื่อว่าสายทหารเนาะ
อืมว่าให้สายเจแดงโลดติ
แม่น สายเจ๊แดงโลดมันสิเสียหายเพิ่นว่าซั่นว่าเนี่ย
แม่นเพิ่นว่าติ
แม่นสิเสียหาย
ว้ายกินเบียร์มาแซ่บสกาวกิน
สิเสียหาย ผู้เพิ่นรับ
เดี๋ยวมันไป
โอ้
ราชการ
สั่งมาอีก
ข่อยบ่ลิงบ่ได้เด้
เนาะค่ะเนาะ อืมแต่ว่าในกลุ่มเพิ่น
เย
ข่อย้กินเรื่อยๆได้อยู่
ให้มาหา แต่ว่ามันบ่มาได้มาจากเจ๊แดงค่ะก็เลยบ่มั่นใจเพราะว่าโปรไฟล์มันมันบ่แม่นเนาะโปรไฟล์บ่คือกันกับของเจ๊แดงออกมาเนาะ
อืม
เอาท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านหยังก็ซื้อบ้านหยังก็ซื้อ บ้านอีหยังก็ซื้อนั่น บ้านอะไรนะซื้อ